ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะ มาพูดในส่วนของการเข้าใช้เว็บ Scratch Online นะครับด้วย smartphon นะครับ ก่อนอื่นเราก็เปิด เบราว์เซอร์ขึ้นมาหรือเปิด Google ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เราทำการพิมพ์คำว่า Scratch Online นะครับ เนาะ เสร็จปุ๊บเราก็กดค้นหา นะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตา ประมาณนี้ นะครับ เนาะหรืออาจจะไม่เหมือนของผมนะครับ แต่ก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะครับ จากนั้นให้เราหาคำว่า https semicolon slash slash นะครับ scratch dot mit dot edu นะครับ เท่านั้นเนาะมีตัวอื่นข้างหลังเราจะไม่เลือก เราจะเลือกแค่คำว่า scratch dot mit dot edu เท่านั้นนะครับ หรือก็คือตัวนี้ เนาะคลิกเข้าไป นะครับ อ่า หน้าตาก็เข้ามาแล้วมันก็จะ ประมาณนี้เนาะมันจะเห็นหน้าตาไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะครับ ให้เราไปทำการเปลี่ยนนะครับเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปเนาะโดยการคลิกที่ปุ่ม สาม ปุ่มมุมขวาบนนะครับปั๊บเข้าไป แล้วหาคำว่า เว็บไซต์ เวอร์ชันเดสก์ท็อปหรือเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ เนาะแล้วก็คลิกลงไป ปั๊บ นะครับ อ่ะ ก็จะ ได้ออกมาแล้ว เนาะ นะครับ อืมก็จะได้ครบ ทุกเมนูนะครับ เราก็สามารถเข้าไปสร้าง นะครับหน้าที่เราจะเข้าไปทำงานได้โดย สอง วิธีนะครับ อันแรกเลยนะด้วยวิธีการกดที่ปุ่ม start creating นะครับ หรือ ไปกดที่คำว่า create หรือสร้างที่เป็นเมนูภาษาไทยข้างบนนะครับ ข้างหลังคำว่า Scratch สีส้มๆเนี่ย นะครับ เนาะคลิกเข้าไปปั๊บ นะครับ รอให้ทาง เว็บมันประมวลผลแล้วก็สร้างหน้าออกมาให้เราแบบนี้นะครับ คนไหนที่เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยแล้วก็ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนใครที่เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ถนัดก็เปลี่ยนภาษาโดยไปที่ รูปโลกนะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าไทย เนาะ เว็บไซต์ก็จะทำการเปลี่ยนเวอร์ชันให้เรานะครับ ส่วนหน้าต่างข้างล่างนี้ก็ปิดไปเลย นะครับ อ่ะเราก็จะได้หน้าตาของ Scratch Online เรามาประมาณนี้ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ปกครองนะครับ หรือเด็กๆที่เข้ามาดู นะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ